ยินดีด้วย คุณได้รับ skin ใหม่ ไบรอน ทุกคน ตอนเนี้ย เกม ROV ประเทศไทยเขาก็มีการ collab กับจูจูสึไคเซนอีกแล้ว เนี่ยนะทุกคนไบรอนของเราเนี่ย มีหน้าตาเป็นแบบนี้ไปแล้วเห็นไหม เนี่ยนะ ตัวไบรอนเนี่ยนะ ปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราเล่นเนี่ย เราก็เอามา offlane นั่นแหละนะ หรือว่าใครจะเอามาฟาร์มก็น่าจะได้นะ เพราะว่ามัน offlane ได้ แต่ส่วนมากไม่ค่อยเจอนะไบรอนฟาร์มอะไรเนี่ย ก็เนี่ยเห็นไหมทุกคนได้ของเต็มเลย มีทั้งพวกตัวอีโมจิแล้วก็ มีตัวโปรกรอบรูปก็มีเห็นไหมเนี่ย โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันสักหน่อยหนึ่ง จริงๆแล้วตัวไบรอนนี่ก็คือ เป็นตัวเก่านั่นแหละนะ แต่ว่า เขาเอากลับมาใหม่นะ ใครที่แบบ ยังไม่มีเนี่ยต้องรีบแล้วนะนี่เห็นไหมทุกคนมีทั้งแบบปุ่มเปิ่มอะไร กิวสวยงามนะ โอเค นี่เห็นไหมนี่โอเคมากเลยนะ ปุ่มเปิ่มอะไรนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะเนี่ยทุกคนดูสิเห็นไหม เวลากด skill ต่างๆ ใครที่แบบเป็น main ไบรอนเนี่ยนะต้องมีแล้วเนี่ยท่าตรงท่าเต้นก็มีเห็นปะนี่เต้นไปเต้นมาโอเค ก็ตัว skin ที่เป็น collab ก็ต้องเป็นแบบนี้นะ ถึงจะถูกต้อง เนี่ยเวลาเล่นจริงเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมใช้มงใช้หมัดอะไร ถือว่าใช้ได้เลยนี่ท่า warp ก็สวยเห็นไหมทุกคน โอเคมาก และรอบเนี้ยนะ แค่เข้าไปลงทะเบียนล่วงหน้าในกิจกรรม ก็มีส่วนลดด้วย เขาจะเป็นโทเค็นมา 300 โทเค็นนะทุกคนเหมือนกับเขาลดให้ 300 คูปองอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็รีบเข้ามาหน้ากิจกรรมกันได้เลย เนี่ยทุกคนตัวหน้ากิจกรรมเนี่ยก็จะเป็นหน้านี้เห็นไหมเนี่ยเขาก็จะมีแบบ ตัวอะไรเนี่ยนะประกาศเห็นไหมเนี่ยโอเคเดี๋ยวเป็นงี้นะทำเงี้ยทำเงี้ยนะตัวเนี้ยเห็นปะยินดีด้วยเดี๋ยวเราก็รับของไปมาเยอะแยะไปหมดเลยเห็นปะ เนี่ยเราก็กดไปเรื่อยๆนะดูซิว่ามันจะอะไรยังไงจะได้ไหมเนี่ยเห็นไหมเราก็กดไปเรื่อยๆนะตรงนี้มันก็จะมีแบบตัวอะไรสัตว์ประหลาดใช่ไหมเนี่ยตัวที่1ตัวที่2อะไรเนี่ยนะโผล่มาให้เราโจมตีเนี่ยเห็นไหมเราก็จะได้ของอะไรเต็มไปหมดเลย เนี่ยนะทุกคนก็มาที่หน้าเนี้ย แล้วก็กดไปเรื่อยๆนะกดไปเรื่อยๆ ตัวระยะเวลาของกิจกรรมเนี่ยนะเขาก็จะมีไปตั้งแต่วันที่ 22 กันยายนไปจนถึงวันที่ 19 ตุลาคม เนี่ยเห็นไหม วิธีการรับ skin ก็แค่มาเข้าร่วมกิจกรรมนี้นะแล้วก็มาจัดการกับพวกปีศาจต่างๆนี่มีทั้งปีศาจมีทั้งสัตว์ประหลาดอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ยเห็นไหมโอเค เนี่ยเราก็จัดให้จัดการให้ครบทุกตัวนะแบบนี้เลย ก็บอกว่าเป็นแบบการร่วมมืออีกรอบหนึ่งอ่ะนะก็ตัวไบรอนตัวนี้รอบที่แล้วนี่เราก็ไม่ได้ซื้อนะตัวเนี้ยก็มาซื้อรอบนี้แหละ เนี่ยนะแล้วก็เอาพวกคลังรางวัลอะไรเนี่ยนะมาแลกด้วยเดี๋ยวทุกคนมันจะเป็นประมาณแบบเนี้ย นะแล้วก็ให้เรากดไปเรื่อยๆนี่เราดูกฎกติกาอะไรด้วยนะ ก็อย่างที่บอกไปอ่ะนะก็คือระยะเวลาเริ่มเนี่ย22 กันยาไปจนถึงวันที่19 ตุลานะแล้วเขาก็จะมีแบบบอกนู้นนี้นั้นเนี่ยเห็นไหม ว่าอะไรเต็มไปหมด โอเคอยู่นะนี่เห็นไหมมีการคลิกเคออะไรด้วย เดี๋ยวจะเป็นประมาณนี้ทุกคนเราก็จัดการอันนี้คือเอามาคำนวณก่อนเดี๋ยวคูปองจะไหลนะเดี๋ยวคูปองไหลดูก่อนว่ามันต้องได้กี่ปองอะไรกันแน่เนี่ยรู้สึกงงแล้วพอเริ่มตัวที่4จะเริ่มงงแล้วอันเนี้ยนะ เดี๋ยวดูซิจัดการได้ไหม เนี่ยมันจะเป็นประมาณอย่างนี้นะทุกคนตอนเวลาที่เรากดโจมตีตัวเนี้ย ยินดีด้วยได้ของอะไรเต็มไปหมดเลยดูเห็นไหมทุกคนเนี่ย มากมายเยอะแยะ เดี๋ยวเราก็โจมตีไปเรื่อยๆนะโจมตีไปเรื่อยๆดูสิ โจมตีไปจนกว่าจะได้นี่ของอะไรเต็มไปหมดเลยนี่ดูสิ อย่างเงี้ยนะ ก็กดไปเรื่อยๆนั่นแหละนะทุกคน เนี่ยกดไป10 ครั้งรู้สึกว่ามันจะดีกว่าหรือเปล่านี่ดูสิกด10 ครั้งมันจะเป็นแบบนี้ โจมตีไปโจมตีไป นี่ได้คิด นิดนึงนิดนึง นี่นะ -6 กดไปกดไป จะได้ไปเนี่ย12ยินดีด้วยโอเค เห็นไหมได้แล้วตัวสุดท้ายแล้วตัวสุดท้ายแล้วอันนี้ ตัวที่5ปัดเป่าก่อนซิ ปัดเป่า ไม่ได้ มันต้องโจมตีให้หมดมึงเนี่ย ใช่ไหม ยังไงละ ดูสิ ยินดีด้วย โจมตีรู้สึกว่าคูปองจะเยอะขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวนะรู้สึกเริ่มงงแล้วเดี๋ยวก่อน10 ครั้ง10 ครั้งดูสิยังไง โอเคตีไปเรื่อยๆนะทุกคนอย่างเงี้ยนะก็ตีไปเรื่อยๆประกาศรางวัล คลังรางวัลดูสิ ยังไง ตีไป ได้ไหม เหลือ70นิดนึงเร็วๆอ่ะ ได้ไหมเนี่ยวันนี้จะได้ไหมเนี่ย เนี่ยเราก็กดไปเรื่อยๆนะทุกคนกดไปเรื่อยๆกดมันจะได้ กดไปกดไปเรื่อยๆ กดไปเรื่อยๆ KO อ้าย KO ได้แล้วนี่ เย้ยินดีด้วยเห็นไหมได้แน่นอนอย่างเงี้ยนะทุกคน ไล่เนี่ยโอ๊ย สรุปแล้วก็ต้องปราบปีศาจให้ครบทั้ง5ตัวนั่นแหละเนี่ยนะก็จะเป็นแบบนี้เลย เนี่ยโอเค พวกของคลังอะไรนี่เราก็ไปกดมานะเราจะได้แบบ รับรางวัล เสร็จแล้วก็ เดี๋ยวไปลองทดลอง skin กันจ้า